อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับผม ผมขอเสนอนี่เลย สันนอกหมักโคชูจังครับผม ก็คือ อ่า ประเด็นเนี่ย ผมไปเจอซอสโคชูจังที่ ที่เซเว่นมาเนาะ ฉะนั้น ผมก็เลยเอามาหมักกับไอหมู อ่า หมูสันนอกนี่แหละ ทีนี้ขั้นตอนการทำนะครับผม ผมก็จะเอาสันนอกอะมาสไลด์ให้มันเป็น ไม่ ไม่ได้สไลด์บางนะ เออ มาหั่นให้เป็นชิ้นๆแล้วกัน เนี่ยประมาณเนี้ย ชิ้นมันก็จะหนา อ่า หนาๆหน่อย เป็น fillet เออ เอามาทำเป็นชิ้นสเต็กอะ ประมาณนั้น อ่า แล้วผมก็จะใช้มีดนะครับ บั้ง บั้ง เออ บั้ง บั้งเป็นกากบาท เพื่อไม่ให้มันเหนียว แบบไม่ให้มันเหนียวแล้วกัน หรือแบบไม่ให้มันเคี้ยวยากอะ เนี่ยก็บั้งบั้งไป อันไหนนี่ก็ ไม่ต้องบั้งนะ ไหนบางแล้ว ทีนี้มาถึงตอนหมักนะครับผม ผมก็จะใส่ผงปรุงรส อ่า ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่และอันนี้กำลังเคาะๆเหนียวๆเนี่ย โคชูจัง โคชูจังก็ครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็เป็นซอส ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว ห้าช้อนโต๊ะ อ่ะ ช้อนโต๊ะนะ ย้ำว่าช้อนโต๊ะนะครับผม รอบนี้ผมตวงให้นะ <laughs> ใครบอกผมไม่ตวงไม่ได้นะ ผมตวงให้แล้วนะครับผม หลังจากซีอิ๊วขาวแล้วอ่ะ ก็ใส่น้ำเชื่อม หรือน้ำตาลก็ได้ แต่ถ้าน้ำเชื่อมเนี่ย ผมใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ เท่านี้เองนะ ใครจะใช้เป็นน้ำผึ้งก็ได้นะ อาจจะหอมกว่าก็ได้ เออ ผมยังไม่ได้ลอง แล้วก็ผมก็ใส่น้ำมันงา น้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม จากนั้นนะฮะ ก็คลุก คลุกเลย เอาใส่ถุงมือนะ แล้วก็คลุกคลุกยำยำยี่ยี่ อ่า พอคลุกได้แล้วเนี่ย ก็เอาไปพักไว้นะ เนี่ยหน้าตาเงี้ย เราก็จะ ปิดแรปหรือเอาอะไรก็ได้มาครอบไว้ อ่ะ แล้วก็ไปเข้าตู้เย็นนะครับผม สัก สามสิบนาทีถึงสองชั่วโมง อ่ะ ประมาณนี้ ระหว่างนี้นะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม ซึ่งผมเลือกทำเป็นแจ่วแล้วกัน <laughs> ชอบกินแจ่วอ่ะ ชอบกินแจ่ว เนี่ยผมก็จะเอาต้นหอม หอมแดงเนี่ยใส่ไปแล้วก็บีบมะนาว เนี่ยบีบมะนาวเสร็จแล้วเติมพริกป่นเนี่ยพริกป่นก็ใส่ อืม หนึ่ง สอง อ่ะ สองละ สามช้อนชานะครับผม <laughs> นับให้ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ประมาณสองช้อนชานะครับ จากนั้นก็เติมน้ำปลา อ่ะ เติมน้ำปลาให้พอท่วมนะ ให้พอท่วมๆเลย เออ แค่นี้เลยครับ เนี่ย แล้วก็คลุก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  แค่นี้ได้แจ่วแล้ว จริงๆมันต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะ แต่พอดีข้าวคั่วผมหมดนะฮะ <laughs> ข้าวคั่ว โทษครับ ข้าวคั่วหมด <laughs> อ่ะ หน้าตาหมักเสร็จเตรียมย่างก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับผม แล้วผมก็จะใส่ไปใน อ่า หม้อทอด หม้อทอดไร้น้ำมันนะ Air Fryer นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาที ออกมาได้หน้าตาแบบนี้เลย นี่ กินคู่กับผักย่างนะครับผม อะไรพวกนี้ผักย่างมีพริกมีกระเทียมเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนนะครับ enjoy ครับ